ก็ขอเจริญพรบรรดาญาติโยมทุกท่าน อาตมาก็คือพระ ปฐวี ปภากโลหรือบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ทุกผู้ทุกคนได้เรียกว่าพระอาจารย์ตู่อยู่ที่พักสงฆ์ทศพรบ้านสิงห์ ตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ สำหรับวันนี้อาตมาก็จะได้มาขอคุยเรื่องตะกรุด อีกวันหนึ่ง เมื่อ เขาเรียกว่าเมื่อคลิปที่แล้ว ได้มี คณะศิษยานุศิษย์หลายต่อหลายท่าน ได้โทรมาหาอาตมา ว่าอยากให้คุยเรื่องตะกรุด อีกสักเทปหนึ่ง เพื่อเป็นข้อมูลเป็นที่ เราจะได้ เข้าใจในบรรดาตะกรุดต่างๆของการทำสายวิชาครูแรง อาตมาเองได้เป็นศิษย์ของหลวงปู่ตี๋ฉันทธัมโม วัดเขาเขียวตำบล หัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่ตี๋ท่านเป็นศิษย์ ท่านเป็นลูกบุญธรรมหลวงปู่อิ่ม สิริปุญโญที่ วัดหัวเขาตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านได้เป็นลูกบุญธรรม ตอนเมื่อวัยเด็ก ตามประวัติที่ ท่านหาศึกษาได้ทั่วไป ส่วน หลวงปู่ตี๋ท่านได้เรียน มากับหลวงปู่แขก คือพระครูอเนกคุณากร เป็นเจ้าวาดรองจากหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา ได้เป็น ครูบาอาจารย์ที่ได้สอนเล่าเรียนวิชาต่อสืบต่อมาจากหลวงปู่อิ่ม และ หลวงพ่อแขกก็ได้นำหลวงปู่ตี๋ฉันทธัมโมนี้ ไปฝากแก่หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ เป็นศิษย์ของหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ ตำบลหนองสะเดา อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีในสมัยนั้น นอกนั้นหลวงปู่ตี๋ท่านยังเป็นพระที่ชอบธุดงค์ อยู่กับหลวงพ่อมุ่ยจนหลวงพ่อมุ่ยได้นำหลวงปู่ตี๋ฉันทธัมโมนี้ มาเป็นเจ้าอาวาส วัด กะเสียว ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอสามชุก ซึ่ง หลวงปู่ตี๋ได้อยู่ในเขตของอีกฟากหนึ่งก็คืออำเภอลำบางอยู่ในระหว่างเขตมีคลองกระเสียวกั้นกลาง ดังนั้นก็ไปหาวัดหลวงพ่อมุ่ยจากวัดหัวเขาก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโลตัดทุ่งนะโยมแต่ถ้าทาง ทาง รถก็น่ากลัวจะประมาณห้ากิโล เมื่อเรียนจากหลวงพ่อมุ่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงปู่ตี๋ก็ออกธุดงค์ตลอด จนได้มาพบกับหลวงพ่อทิมวัดละหันไร่ ในสมัยนั้นหลวงพ่อท่านเล่าว่าเป็นวัดไร่วาลี วัดไร่วาลีต้องมีสวนอะไรไม่รู้พ่อท่านบอกต้องพายเรืออะไรเงี้ย ซึ่ง ก็ ไป ธุดงค์แล้วก็ไปเจอกับหลวงพ่อทิมในตามประวัติที่เคยได้กล่าวไว้ในประวัติของหลวงปู่ตี๋ เมื่อเจอหลวงปู่ทิมเสร็จก็ กลับมาเรียนกับหลวงพ่อทิม หนึ่งหนึ่งปี หนึ่งปี เมื่อเรียนได้หนึ่งปีกับหลวงพ่อทิมหลวงปู่ตี๋ท่านก็ได้ไปเรียนต่อกับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม สาย วิชาสัก สักยันต์สมัยก่อนนี้ใช้เรียนสักยันต์อยู่ เรียนสักยันต์กับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามสมัยก่อนนี้ก็เรียกเรียกว่าวัดบ้านแคแล้วกันเนาะ แต่ว่าเอาเป็นสมัยใหม่ที่คนพอจะรู้จัก เมื่อมาเรียนกับหลวงพ่อกวย ในระหว่างมาเรียนกับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อตี๋ก็ได้หลวงปู่ตี๋เราก็ได้เรียนกับหลวงพ่อ หลวงปู่บุตรดาเถาโล เรียน วิชาแป้งเสก เรียนวิชาแป้งเสกแล้วก็เรียนกับหลวงพ่อ เย็น ซึ่งตอนนั้นยังอยู่วัดเดียวกันนะยังอยู่วัด วัดสัปปะเรียนอยู่วัด เขาเรียกว่า หลวงวัดกลางชูศรีเจริญสุขหลวงพ่อหลวงพ่อบุตรดากับหลวงพ่อพ่อ หลวงพ่อเย็นวัดสัปปะเรียนเนี่ยอยู่วัดเดียวกันสมัยก่อนนี้ หลวงปู่ตี๋ท่านก็เลยไปเรียนวิชาแป้งเสก สถานฟ้า ผัดหน้าสาวสะอื้น ดังนั้นก็ไป เรียนแป้งเสกเสร็จก็ไปเรียนกับหลวงพ่อเย็น เรียนวิชาพอพานเรียนวิชา อ่าเขาเรียกว่า ฟ้างต่างๆนั่นแหละเอากันแบบสรุปหน่อยเพราะว่ามันเดี๋ยวเวลามันจะยืด ยืดยาวนะ ก็เลยสรุปว่าไปเรียนมากับหลวงพ่อ เย็นวัดสัปปะเรียนแล้วก็เรียนมาจากหลวงพ่อจวนวัดไก่เตี้ย ซึ่งในบรรดาครูบาอาจารย์ดังกล่าวเนี่ยท่านก็ได้เป็นศิษย์ บางท่านก็ได้เป็นศิษย์ของหลวงปู่อิ่มท่านก็สืบต่อในวิชาต่างๆเนี่ย ท่านก็ได้ไปเรียนกับพระอาจารย์นำวัดดอนสลา ที่ก่อนนี้อาตมาจะขอเอ่ยนิดหนึ่งนะขอเอ่ยนิดหนึ่งก็คือหนึ่งหลวงพ่ออิ่มเนี่ยเคยเล่า ให้หลวงพ่อแขก ต่อมาจนถึงหลวงปู่ตี๋เนี่ยฟังมาเรื่อยๆว่าหลวงพ่ออิ่มเนี่ยเคยได้ไปเรียนกับหลวงปู่ทองเท่า สมัยก่อนนี้ ไปไปเรียนไปธุดงค์แล้วก็ไปเรียน กับหลวงปู่ทองเท่า ศิษย์สายเขาอ้อ ดังนั้น พระอาจารย์นำวัดดอนศาลาเนี่ยหลวงปู่ตี๋ก็ได้ไปเรียนวิชาด้วย เรียนวิชาด้วยกับพระอาจารย์นำวัดดอนศาลา แล้วเสร็จแล้วก็ หลวงพ่ออิ่มนี่ก็ ไปเรียนกับหลวงปู่ทองเท่า เป็นสหธรรมิกหมายถึงว่าถ้าภาคใต้ก็ต้องหลวงพ่อทองเท่า ภาคกลางก็ต้องเป็นหลวงปู่อิ่มวัดบัวเขา ภาคเหนือก็ต้องเป็นหลวงพ่อสุข วัดประคองมะขามเท่า ในสมัยนั้นนะ ในสมัยนั้น ดังนั้น เมื่อหลวงปู่ตี๋ความเป็นมาของหลวงปู่ตี๋ที่อาตมาได้กล่าวมาพอคร่าวๆพอเป็นสังเขปให้บรรดาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ได้ฟัง พอเป็นคร่าวๆยังไม่ละเอียดถ้าละเอียดอาตมาก็อย่าเล่าเทคต่อไปละกัน อาตมาก็กระชับเทคนี้หน่อยหนึ่ง ก็คือความเป็นมาให้ให้พอเป็นสังเขปได้ ดังนั้นเมื่อวิชาต่างๆตกทอดมาหลวงปู่ตี๋เนี่ยหลวงปู่ตี๋ก็ได้มีลูกศิษย์อยู่ด้วยกันสององค์สอง ท่านชื่อพระอาจารย์ทรง ท่านก็ชอบธุดงค์ก็ไปเป็นไข้ป่าตาย แล้วก็มีอาตมาเป็นศิษย์ คนเดียวของหลวงปู่ตี๋ เป็นศิษย์คนเดียว ดังนั้นก็ได้เล่าเรียนต่างๆมาตั้งแต่สมัยเด็ก อยู่วัดอาตมาอยู่วัดกับหลวงปู่ตี๋ตั้งแต่ ห้าขวบ เนื่องจากแม่เป็นวัณโรค แม่เป็นวัณโรคไอเป็นเลือดสมัยก่อน ก็อยู่กับหลวงปู่ตี๋มาอยู่กับพ่อพ่อคือพ่อไปบวช สิบเอ็ดพรรษา ไปบวชสิบเอ็ดพรรษาก็อยู่กับหลวงปู่ตี๋มาตลอดสมัยในวัยเด็ก แล้วมาก็ หลวงพ่อนี่พ่อยอดนี่ก็เอาไปฝากหลวงปู่ตี๋ เป็นบุตรบุญธรรม เป็นบุตรบุญธรรมเพราะว่าการที่เราจะไปเรียนกับพ่อเนี่ยพ่อก็เรียนกับหลวงพ่อแขกมา แต่ว่าสืบทอดให้ลูกไม่ได้เขาห้าม ในวิชานี่เขาห้าม พ่อสู่ลูกนี่ห้ามเลย ทั้งในวิชาก็ตามทั้งในไหนก็ตามเขาอย่าห้ามโยมเขาไม่ให้ ดังนั้นอาตมาก็ พ่อแม้จะเรียนมาจากหลวงพ่อแขก พ่อก็ไม่ให้ อาตมามาเรียนทางสายอีสานนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันโยมไม่ได้ ต้องให้อ้อมไปเรียน ต้องให้อ้อมไปเรียนจะไปเรียนตรงๆเลยไม่ได้เลย ต้องใช้วิชาแบบต้องต้องเรียกสืบสายตรงๆไม่ได้พ่อสู่ลูกก็ไม่ให้ ดังนั้นเมื่ออาตมาไปเรียนกับหลวงพ่อ ตี๋ก็เรียนมาตั้งแต่เด็ก ก็เห็นเรื่องราวต่างๆมากมายในการปลุกเสกต่างๆ และเอกอุที่สุดอาตมาก็ชอบในการสักยันต์ แล้วก็ ตะกรุดและการเรียนวิชาทำผงต่างๆมาเรียกว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่ในยุคนี้ที่ได้อาตมาได้ ได้มีความรู้พอสมควรไม่ไม่ไม่ใช่ว่ายกยอตัวเอง ก็มีความรู้ในด้านนี้ แต่ก็เราก็เลยมาคุยกันเทปที่แล้วบางท่านก็บอกโอ้โหหลวงพ่อ ทำเนี่ยมันทำได้ไม่เยอะหรอก ตามที่ได้กล่าวมาแล้วเพราะว่าเราทำตามเลิกเลิกบางทีมีไม่ ไม่กี่ดอกก็มี อย่างเช่นใช้เลิกต่างๆอันมาจะไม่บอกเลิกแต่ว่าถ้าอยากจะเรียนเลิกก็มามามาสอบในความรู้ของอาตมาได้ แต่อาตมาจะไม่เผยแพร่ เพราะว่าครูบาอาจารย์ไม่ไม่ได้สั่งให้เผยแพร่ แต่ว่าสอนลูกศิษย์สอนให้ แต่ไม่อยากเผยแพร่ไม่อยากนำมาคุย เพราะเป็นการ ที่ว่า คนจะเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็เดี๋ยวจะหาว่าอาตมานี่เป็น พระที่อวดโอ้ ดังนั้น เราก็ได้มาคุยกันเรื่องตะกรุด ต่อจากตอนที่แล้ว ก็คือตะกรุดเนี่ยต้องมีฤกษ์มียามมีการวิธีทำต่างๆแม้แต่การรีดตะกรุด ก็ไม่ใช่ว่าเราจะนำตะกรุดจากท้องตลาดมามาเขียนมามาทำนะโยมนะตะกรุดก็ต้องมีที่มาที่ไปแม้แต่การจานอาตมาก็ก็เคยได้เล่าตะกรุดเมื่อรีดมาก็จะเป็นแบบนี้โยมเป็นแบบตะกรุดที่ ที่รีดมาก็จะเป็นแผ่น เป็นแผ่นเราจะเห็นได้ว่าเป็นแผ่นที่รีดมาก็จะเป็นแผ่น เพราะเราต้องมีชนวนนะ การก่อไฟหรือการจะทำอะไรก็แล้วแต่โยมมันต้องมีน้ำมันเหมือนมีน้ำมันราดไว้โยมเอาไฟไปจุดกระถานมันไม่ได้มันก็ต้องมีน้ำมันหรือมีเชื้อเพลิง ไม่อย่างนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่ในการต้องทำผงแล้วก็ต้องมีผงชนวนมวลสารเก่าศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วโยมทำตะกรุดโยมจะมาเอาแบบ ทั่วไปตามตลาดมาทำเนี่ยมาว่ามันก็เหมือนกับว่า กระไรอยู่พูดกันตรงๆแบบเนี้ยมันมันจะง่ายไปจัด ในการในการจะทำอะไรแล้วเนี่ยมันจะไป มันเป็นไม่เป็นไปตามโบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้อยู่ ดังนั้นเมื่อเราไปรีดมันก็จะได้เป็นแบบนี้ชนวนมวลสารเก่าก็จะได้เป็นแบบนี้ และการจานนะโยมนะการจานก็เช่นเดียวกันเมื่อการจานนะโยมจะเห็นได้ว่าการจานมันต้องมีทั้งหมด ทุกหน้า เอกอุที่สุดของหลวงพ่อกวยก็คือยันมงกุฎพุทธเจ้า เอกอุ นะแล้วก็มียัน หลายๆอย่างอยู่ในนี้ มากมายโยมมากมาย ดังนั้นทุกดอกของอาตมาจึงจึง จึงเป็นการยันเป็นการจานยันที่ที่แน่นด้วยอักขระโยมที่แน่นด้วยอักขระต่างๆที่แน่นด้วยอักขระต่างๆแล้วก็จะเห็นได้ว่ามงกุฎในยันเนี่ยจะเป็นเอกอุของอาตมาแต่ละรุ่นละรุ่นก็สลับยันกันไปแต่ยันเนี่ยมากมายโยมแล้วก็จะสอดอ่าเรียกสอดแทรกในการคงกระพันชาตรีก็ดี บางยันก็จะเห็นได้ยันสุริยุปราคา ยัน ต่างๆของความเป็นเมตตาการเป็นสิ่งต่างยันมหาอุดยันอิโส ยันทุกอย่างตามที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งเทปที่แล้วเนี่ย ก็จะมีต่างๆในรุ่น บางรุ่นก็จะพอกชันรงค์ใต้ดิน ชันรงค์ใต้ดินเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปหาซื้อตามตลาดนะโยมนะ ของอาตมาไม่มีนะของอาจารย์ตู่ไม่มีคำว่าไปหาซื้อ อาตมาจะต้องไปขุดโยมไปขุดตามจอมปลวก ไปขุดเองให้ได้ใต้ดิน บางทีก็ได้น้ำ น้ำมาบ้าง น้ำแบนสองแบนเนี่ยถือว่าโอ้โห นั่นแหละเป็นโพรงใหญ่แล้วขุดเพื่อนำชันรงค์ ใต้ดินมาแท้ๆ อาตมา รับประกันแบบล้านเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาของแบบเออมันพูดกันมาเรื่อยอะไรเงี้ยอาตมาไม่เอาถ้าไม่เห็นกับตายังไม่เอาการทำมันอาตมาถือว่าทำเราไม่ได้ทำเพื่อการเป็นธุรกิจการค้า การทำนี่เราก็ทำเพื่อบรรดาลูกศิษย์บางทีก็ไม่ได้เสียเงินบางทีก็แจกให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ลองไปถามกันดูได้ว่าจริงไหมมาทำมาเยอะแยะมากมายนะตะกรุดดองเป็นไม่รู้จะกี่หมื่นก็มีอยู่แต่นั้นมันเป็นธุรกิจที่ว่าเขาเอาไปแล้วเขาเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมเขาได้ว่าเอ้ยมึงจะไปขายนะหรือมึงจะไปขายแพงหรืออะไรต่ออะไรอันนี้เมื่อเราให้ก็หมดสิทธิ์ของการให้ไปแล้วใครจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาเพราะเราให้ฟรี เขาจะไปทำเขาไม่ขายก็เรื่องของเขา หรือจะอยู่กับเขาก็เรื่องของเขาอะไรทำนองแบบนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะไป ไปวุ่นวายกับเขาเมื่อให้ก็คือให้แต่เราให้ด้วยเจตนาเราจะเห็นได้ว่าการจานทุกอย่างแม้จะล้นออกมายังไงเนี่ยมันก็เห็น มันก็เห็นหมด เห็นหมดนะฮะแล้วก็มีเห็นหมดเลย ก็ก็จะตีโค้ดต่างๆของแต่ละรุ่นละรุ่น อาตมาก็ อา อาตมาก็ถือได้ว่า ของแต่ละรุ่นเนี่ยก็ แน่นใช้คำว่าแน่นแล้วกันแน่นเพราะทำตามฤกษ์ตามยามตาม ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตะกรุดของอาตมาเนี่ย แผ่นยันก็ไม่เหมือนใครแผ่นยันเราก็จะเห็นไม่ค่อยเหมือนใครเพราะเรารีดของเราเองเราไม่เคยเอาแบบแผ่นยันทั่วทั่วๆไปตลาดที่มาม้วนกันอย่างเงี้ยอาตมาไม่ไม่ทำ เพราะ และก็ไม่ได้ว่าใครนะโยมนะคือความ ความแต่ละองค์เขาอาจจะเรียนของเขามาอย่างนั้น แต่อาตมาก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าสูตรใครสูตรมันแต่นี้เราคุยถึงเรื่องสูตรของอาตมาเองจึงไม่ขอไปก้าวก่าย ท่านใดท่านหนึ่ง แล้วก็การที่ว่าอาตมาจะมาทำตะกรุดเพื่อจะมาทำมาหากินอะไรแบบนี้อาตมาก็ก็ขอปฏิเสธ คือทำเนี่ยก็มีอยู่แต่ว่าไม่หากินก็ไม่ได้นะโยมนะเพราะว่าบางทีหาแจกเข้าไปเขาก็เขาก็ให้ตังค์เราก็มี แต่ไม่ได้เป็น แบบเปิดหรือว่าเป็นมีร้านค้าหรือว่าการจะทำนึกอยากจะทำอะไรเงี้ย ซึ่งเขามาติดต่อทีหนึ่งดอกหนึ่งเนี่ยโยมดอกหนึ่งไม่รู้จักเท่าไหร่เป็นพันๆเขาก็ให้แต่เราไม่ได้ที่เหตุที่เราไม่ได้เอามาทำกินคือเราไม่ได้ทำเอามาเพื่อมา ตั้งหน้าตั้งตาจะรอขายให้บรรดาญาติโยมทั้งหลาย เราทำมาเพื่อหนึ่ง เราจะมีวัตถุประสงค์ถ้าในการสร้างอะไรเราก็เมื่อสร้างบท เราก็สร้างเท่าที่เราเท่าที่เราจะทำ เปรียบเสมือนการสร้างเหรียญรุ่นแรกของอาตมา มาสร้างเหรียญรุ่นแรกนะอาตมาก็นำมาโชว์หน่อยในเมื่อเหรียญรุ่นแรกยังโยมจะเห็นได้ว่าเหรียญรุ่นแรกก็เหมือนกัน อาตมาทำมาบางทีอาจจะไม่สู่ในสายตาญาติโยมเท่าไหร่อะฮะ แต่ว่า แต่ว่าอะไรโยมแต่ว่าเมื่อสร้างเท่าที่เรากำหนดแล้ว อาตมาก็จะสั่งผ่าบล็อกทิ้งทันที ไม่เอามาเป็นภาระหรือเอามาเป็น เอ้ยขายดีแล้วก็ปั๊มต่อแบบนี้สันดานไม่มีเพราะอาตมาอาตมาก็ไม่ใช่พระดีแต่ไม่ชั่วแน่นอน อาตมาเป็น กล้าพูด แล้วก็การทำอะไรเราไม่ได้เราไม่ได้ ทำเพื่อเอ้ยโอ้โหทำเยอะๆเงี้ยเอามาขายเงี้ยไม่ใช่นะโยมนะ ไม่ใช่ทำแล้วก็มาแจก ส่วนหนึ่งเนี่ยอาตมาก็อย่างเช่นอาตมาจะสร้างห้องน้ำเนี่ยโยม มันไม่มันเลี่ยรายก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นที่พักสงฆ์ เลี่ยรายก็ไม่ได้แล้วก็ต้องทำไปเพื่อเราอยากจะได้ห้องน้ำกี่ห้องสมมติ สามห้องเงี้ยเป็นเงินเท่าไหร่เป็นเงิน ห้องหนึ่งเท่าไหร่สามหมื่นสี่หมื่นสมมตินะโยมนะก็เมื่อทำสามห้องอาตมาก็ก็จะไม่ทำ เพราะว่าการทำมันยากโยมมันปวดระบมเนื้อตัวการทำการบวงสรวงการทำพิธีต่างๆมันไม่ใช่นึกอยากจะทำแล้วก็ขายเอามาขายกัน ทำมันด้วยความลำบากโยมลำบากมาก แล้วยิ่งเราแก่ตัวไปทุกวันทุกวันการทำมันก็ไม่ได้มากมาย อาตมาก็มีความ หวงแหนเช่นเดียวกันโยมไม่ใช่ทำมาเพื่ออยากนั่นก็หวงแหนไว้ให้ลูกศิษย์ ทุกท่าน เอาไว้ดู เอาไว้ทำเอาไว้ชม ดังนั้นการถากเราก็จะเห็นว่าเมื่อมันมีเวลาว่างก็จะถากออกมา อ่าอย่างสวยงาม ถ้าไม่มีอะไรเราก็ถากตาม <laughs> ตามเท่าที่อาตมาเรียนมานะเรียนถากมาได้เท่าไหร่ก็ก็ก็เรียนมาเนี่ยเรียนถากมาตามเรื่องของอาตมานี่แหละโยม ตามเรื่องอันนี้ก็เป็นรุ่นแปะเนื้อแปะตังก็ลองมาทำดู อย่างเงี้ยก็พอก ผงศิลาธิคุณ เป็นผงศิลาธิคุณพอก แล้วก็ผงมหาจักรพรรดิ พอกแล้วก็ลงรับพอก กลิ้ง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 แล้วปิดทองกลิ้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 งลงรักทาแล้วก็พอก อย่างนี้ก็เป็นสี ทา อังทิ้งได้อาจจะไม่ไม่เหมือนอันนี้ได้เป็นได้เย็บกระสอบสมัยโบราณโยมเป็นได้เย็บกระสอบแบบสมัยโบราณซึ่งสมัยนี้ก็มีไม่มีแต่ก็คงจะหายากหน่อยเนาะ ดังนั้นในการบางทีก็จะพอกผงเราได้เห็นพอกผงอันนี้เป็นเนื้อนวะโยมนวะ รีดเองเหมือนกัน ส่วนผสมเองนวะ แล้วก็เป็นฝาบาท เป็นหลายๆอย่าง เป็นหลายๆอย่างดังนั้นก็ถือได้ว่าตะกรุดเพชรสองนี้เราก็นำมา บอกกล่าวให้ญาติโยมได้รู้แล้วก็ขอเกริ่นประวัติ ตามที่อาตมาได้กล่าวมาถึงครูบาอาจารย์ในการเล่าเรียนมา อาตมาก็สามารถที่จะให้ บรรดาท่านทั้งหลายที่อยากจะ ตรวจเช็ค ว่าอาตมาเรียนมันจริงไหมความเป็นมายังไงอะไรยังไงอาตมาก็ขอ กล่าวว่าอาตมามีทุกอย่างพร้อม อยากให้ดูดูก็พร้อมมีทุกอย่าง ดังนั้น อาตมาไม่ใช่ว่าในมาหวังความ หาแสงหรือความโด่งดัง อะไรในในตัวอาตมา อาตมาก็ทำไปเพื่อศิษยานุศิษย์ทุกผู้ทุกคน แต่สิ่งที่จะขาดไม่ได้อาตมาก็จะขอเตือนบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ ที่ได้วัตถุมงคลของอาตมาไป นะ เมื่อ มีวัตถุมงคลของอาตมาก็ควรจะมีศีล มีศีล ศีลน้อยที่สุดเลย ก็คือให้มีหิริโอตตัปปะ คือมีความเกรงกลัวและละอายต่อบาป ถ้าถือศีลห้าก็ยิ่งจะดี ถ้าถือศีล ควรจะมีศีลใดศีลหนึ่ง อย่างเช่นศีลสองก็มีหิริโอตตัปปะ ศีลสามก็มีกายวาจาใจ คือดีทั้งต่อหน้าดีทั้งกายดีทั้งวาจาดีทั้งใจ หรือจะเป็นศีลห้า ก็ได้โยม ถ้ามีกราบสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ สรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าอาตมาเชื่อว่าวัตถุมงคลของอาตมานี้ ไม่แพ้ เกจิใดเหมือนกัน ขอเพียงโยมเป็นคนดี ตั้งใจดีประพฤติปฏิบัติดี ดีด้วยกายวาจาและใจ แล้วก็กราบพระสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็ยิ่งเพิ่ม พลัง ในพุทธคุณต่างๆดังนั้น วัตถุมงคลที่ได้กล่าวมาเนี่ย ก็ยังไม่มี ที่ผ่านมาคือมันไม่มีแล้วโยมที่ให้ดูนี่ก็คือบางอย่างมันหลายๆรุ่น ที่อาตมาได้เก็บไว้ ถามว่ามีขายไหมมันไม่มีขายนะโยมนะ <laughs> ไม่มีขายขอขอบอกไว้เลยอาตมาไม่มีขายตะกรุด ที่ทำไว้ก็คือหนึ่งทำไว้เมื่อทำไว้ให้กับการสร้างเสร็จอาตมาก็จะไม่ทำก็จะปิดแล้วก็เปิดหาเลิกใหม่ที่จะทำอะไรต่อไปอย่างเงี้ย เมื่อบางทีมันทำรุ่นหนึ่งมันไม่พอหรอกโยมบางทีรุ่นหนึ่งนะ แล้วโยมสมัยก่อนนี้ดอกหนึ่งเท่าไหร่ร้อยเดียวสมัยก่อนเนี่ยดอกละร้อย ทำแล้วเมื่อไหร่มันจะได้มันจะได้ห้องน้ำโยมเมื่อคิดดู กว่าจะได้ร้อยบาทหนึ่งดอกต้องจานไปทั้งหน้าทั้งหลังอย่างเงี้ยเต็มไปหมดอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยร้อยหนึ่งสมัยนี้ก็มาเพิ่มราคาเพราะมันทำไม่ค่อยไหว และการทำไม่ใช่ว่าทำมา อ่าวันเดียวจะได้รุ่นหนึ่งไม่ไม่ใช่นะโยมนะมันก็ต้องดูเลิกของแปรแต่เป็นปีไว้ว่ามีเลิกไหนอะไรยังไงยังไงยังไงก็ให้เด่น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  อันมาก็ยังเน้นเลิกคงกระพันอย่างเช่นวางไว้ที่ โจโลเลิก วางไว้ที่โจโลเลิกแล้วก็จะจานเลิกของ ของคงกระพันชาตรีแต่ละแผ่นละแผ่นละแผ่นเก็บเก็บเก็บในในในโจโลเลิก เมื่อถึงมหัทโนเลิกเลิกเศรษฐีอาตมาก็ไล่เลิกเศรษฐี บวงสรวงเลิกเศรษฐีการจาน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 จะเป็นลักษณะแบบนี้โยมจึงจะได้ออกมาหนึ่งรุ่น จนกว่าจะครบ แผ่นที่อาตมาได้เตรียมไว้ ไม่ใช่นึกอยากจะจานก็จานหรือนึกอยากจะทำมา ทำมาเงี้ยก็ทำมาเลยอันนี้ไม่ใช่นิสัยของอาตมานะและอาตมาก็ไม่มีอาตมากล้าท้าอาตมากล้าพูดณตรงนี้เลย และอาตมาก็ไม่ได้ทำมาเพื่อจะเป็นการที่จะมาเอ้ยทำมาแล้วออก ออกเทปหรือออกอะไรที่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 ลูกศิษย์ทำเนี่ยอาตมาก็ไม่ได้เพื่อจะมาหวังทำมาหากินแบบนี้ อ่าอาตมามาเผยแพร่ความรู้ที่อาตมาได้เล่าเรียนมา เพื่ออาจจะเป็นอนุสรณ์หรืออาจจะเป็นความรู้ให้แก่คนรุ่นหลัง จะได้มีสติมีความรู้ของความเป็นมาในการทำการจะสร้างธรรม ไม่ใช่ว่าเราจะนึกอยากจะทำงนนี้เป็นใจนึกแบบนี้มันไม่มี มันควรจะทำตามที่ครูบาอาจารย์สอนในโบราณโบราณแต่มาว่ามันก็ไม่ค่อยหนีกันนะในในตำราทุกทุกองค์เพราะว่าสมัยเก่าก็น่าจะเป็นแบบนี้ เราจะ ทำโดยสุกเอาเผากิน ยังอาตมาไม่มี และอาตมาก็ไม่ได้ทำมาว่าเอ้ยวันนี้ขายแล้วเอาเงินมามาใส่กระเป๋าหรืออย่ามากินก็ไม่มี ไม่ใช่สันดานของอาตมา ดังนั้นที่ทำมาเนี่ยเมื่อสร้างสิ่งต่างๆเสร็จ ก็เสร็จ ส่วนหนึ่งอาตมามีลูกศิษย์เยอะเพราะอาตมาก็ก็มีคนลูกศิษย์ที่รักๆอาตมาก็จะจับใส่มือให้เขาเป็นที่ระลึก เขาจะไปขายหรือไม่ขายเรื่องของเขา แต่ที่เหลืออาตมาก็จะเก็บไว้อาตมาก็มีความหวงแหนเหมือนกันโยมเพราะว่าการทำมาแต่ละอย่างมันไม่ใช่ง่าย มันยาก อย่างนั้นทำมาเมื่อเสร็จแล้วก็คือพอรุ่นต่อไปก็จะต้องโอ้โหดังนั้นมันกว่าจะได้บางทีปีหนึ่งได้ได้รุ่นเดียวโยม กว่าจะได้นะปีหนึ่งรุ่นหนึ่ง ถามว่ายากไหมมันก็ยาก ยาก อันนี้ก็คือความเป็นเล่าให้มา เป็นพอสังเกตนะโยมนะขอนิดๆหน่อยๆวันนี้อาตมาก็ขออนุภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบรรดาอันมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระปัจเจกพุทธเจ้าคุณพระอรหันตาเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้าทุกพระองค์ได้โปรดประทานพระเมตตาปราณีพระฉัพพันธรังสีพุทธบารมีทุกประการที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียรมาจงเป็นตบะเดชะประสิทธิ์ประสาทให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับศิษย์ที่ที่ที่อยากจะทำที่เรียกว่ามีกำลังใจนะโยมนะอาตมาก็พูดไม่ถูกเพราะอาตมาไม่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 ค่อยรู้เรื่องในเรื่องนี้ ก็ขอให้ โยมทุกท่านที่ได้ดูที่ได้กดไลค์ที่ได้กดแชร์นี้จงพบกับความเจริญรุ่งเรืองมั่งมี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้มีความสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้โยมอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครแม้นโยมปรารถนาสิ่งใดต้องการสิ่งใดที่เป็นไปตามทำนองของธรรมแล้วไซขอสิ่งนั้นจงบังเกิดแก่บรรดาญาติโยมทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ที่ได้เข้ามาดูนี้จงประสบแต่ความสำเร็จสมความปรารถนาทุกท่านทุกประการด้วยเทอญขออนุโมทนาสาธุนะโยมนะสาธุ